อีกซี่
ร้องทำไมอ่ะ
ติดโสด
นี่
เฮ้ยพวกแก วันนี้เราจะเก็บเงินค่าห้องคนละยี่สิบบาทนะเตรียมเงินมาด้วย
พวกแกจะเก็บอะไรเยอะแยะเนี่ยเพื่อนบางคนก็ไม่มีเลยเนี่ย
ใช่ฉันไม่มีแกใช่ไหม
เออเออมีเท่าไหร่ก็จ่ายกัน
เอาไงดีวะช่วงนี้เขาเก็บเงินค่าห้องอีกแล้วตังค์ก็ไม่ค่อยมี
จริง
นี่ก็เก็บอะไรตั้งหนาก็ไม่รู้
เอาพวกกูเขาให้กูเก็บปะวะ
เอามึงก็บอกกูสิว่าเพื่อนบางคนก็ไม่มีมึงเก็บสิบบาทพวกกูจะไม่ว่าอะไรเลยนะเว้ย
งั้นเราจ่ายเลยดีกว่ามีใครจ่ายกับเราไหม
เราจ่ายได้แต่ไม่มีแล้วให้ เราจ่ายก่อนร้อยนึงแล้วเดี๋ยวเขามีเราก็ได้
โอเค
เนี่ยตังค์เหลือห้าบาทสุดท้ายแล้วยังจะเอาอีกเหรอ
เอาก็ได้
เอาไปซะ
เมื่อวานมาเก็บค่าห้องกันนะจริงเหรอเพื่อน กูยังไม่ได้จ่ายเลยไม่มีตังค์เฮ้ยงั้นไม่จ่าย ไปเพื่อนเงินเขาเพื่อน
ไปพวกมึงไปกินข้าวกันเถอะ
สรุปพรุ่งนี้ไปแล้วเพื่อนหาคนละแปดร้อยนะไปถึงว่าเรื่องตังค์เรื่องปัญหา ไอ้คียิ่งไปปะเนี่ยไปไปเจอกันที่
รอเนี่ย แกไม่หาหรือว่าเนี่ย
อุ้ยแก แกห้องหายไปไหนวะ
เห็นไหม
แกดูดีหรือยัง อุ้ยไม่มีด้วยแกรู้ที่ไหนหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
แต่คนที่ออกห้องสุดท้ายที่คีรากรมีงานมาหา
เฮ้ยกี้ได้เอาเงินค่าห้องไปปะเนี่ย
ไม่ได้เอาไป
ทำไมจะไม่ได้เอาไปอ่ะก็เห็นเธอออกห้องสุดท้าย
ไม่ได้เอาไป
เฮ้ยไม่ได้เอาไปก็ไม่เป็นไรไป น้าค่ะพอดีเงินค่าห้องที่หนูเก็บมันหายไปหมดเลยอะค่ะ
อ้าวหายไปกี่บาท
สองพันห้าค่ะ
เวลาเล่าเมื่อกี้
แล้วเราเก็บไว้ที่ไหน
ใต้โต๊ะค่ะ
โหใต้โต๊ะ แล้ว เห็นไหมเอาว่าใครเอาไปอ่ะ
หนูไม่รู้ค่ะหนูออกหนูวางไว้ใต้โต๊ะแล้วหนูก็ออกไปกินข้าวค่ะ
แต่ที่ลุงเห็นคนที่เดินออกมาคนสุดท้ายนะคะ ก็น่าจะเป็นพี่กีฬากรแหละค่ะเขาออกมาคนสุดท้ายเลยค่ะ
เราแน่ใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวกูขอดูกล้องวงจรปิดก่อนละกัน โอเคขอบคุณเรามากครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็เรื่อยๆครับ
เราดูมีออร่าขึ้นนะไปทำอะไรมาเปล่า
ไม่ครับ
ดูดีขึ้นนะเนี่ยมีทั้งสร้อยคอมีทั้งนาฬิกา ไปซื้อมาจากไหนครับ
ร้านครับ
กี่บาท
สามร้อยกว่าบาทครับ
แพงอยู่นะเนี่ยอย่างละสามร้อยเลยใช่ไหม
ครับ
ไปเอาเงินมาจากไหนครับคุณจำได้ว่าตอนประชุมผู้ปกครองเนี่ยเรา ครอบครัวเรามีปัญหาเรื่องการเงิน เราเอาเงินมาจากไหนล่ะครับ ไปทำอะไรมาเปล่า
ไม่ครับ
ไม่ได้ไปทำความผิดอะไรใช่ไหม
ไม่ครับ
แน่ใจ แน่ใจแต่กูรู้หมดแล้วนะ ว่าเราเอาเงินที่ไหนไปซื้อสร้อยซื้อนาฬิกา ในห้องใช่ไหมครับ เรารู้ไหมว่ามันไม่ดีอ่ะ ครับแล้วทำไมเราถึงทำ คือสังคมอ่ะมันเข้าได้นะครับแต่เราก็ต้องดูความพร้อมของตัวเองด้วยนะครับ ดังนั้นครั้งนี้ครูไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครูจะปล่อยผ่านไปก่อนแต่เราก็ต้องหาเงินมาคืน ห้องให้ได้ครับ แต่ถ้ามีครั้งหน้าอีกครูขอเรียกผู้ปกครองแล้วก็จะต้องคุยกับ ผู้บริหารของโรงเรียนด้วยนะครับ ได้ครับ งั้นหาเงินมาให้ได้ภายใน เดือนนี้สัญญาครับ ครับ